บอร์นมัธประกาศยืนยันการเซ็นสัญญาเบนโดก ปีกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ พร้อมเซ็นสัญญายาว ห้า ปี โดกย้ายออกจากสโมสรในวัยเด็กของเขาเพื่อโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมากขึ้น โดยฤดูกาลที่แล้วเขาทำผลงานที่ดีระหว่างการยืมตัวกับมิดเดิลสบรูในแชมเปี้ยนชิพทำได้ สาม ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัด มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ใส่ออปชั่นซื้อกลับไว้ในดีลนี้ เช่นเดียวกับตอนที่ขายจาเรลควอนซาไปให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีในตลาดนักเตะรอบนี้ จนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลทำรายได้จากการขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ไปแล้วถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโฉมทีมครั้งใหญ่ หลังจากทีมใช้เงินเสริมทัพไปมากกว่า สามร้อย ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเพิ่งจะเปิดสนามแอนฟิลด์ชนะบอร์นมัธด้วยสกอร์ สี่ ต่อ สอง ในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ทีมของอาร์เนอร์สล็อตยังเป็นข่าวอย่างหนักกับมาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลสและอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งมีค่าตัวรวมกันมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์
หากใครชอบใจหรืออยากสนับสนุนเพจตัวน้อยๆของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ กับเพจเชียร์หงส์แล้วไง ใครไม่เชียร์ พวกเราเชียร์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเราก็ยังเชียร์ และให้กำลังใจกันต่อไป